เฮ้สวัสดีครับทุกคน คุณอยู่กับผม BADZNEW และนี่คือเกม Need for Speed Unbound นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเกรดวิธีการอัพเงินของคุณไปสู่ next level เลยประมาณว่าเข้าสู่อีก step หนึ่งนั่นเองนะครับ ที่มันจะได้เงินเยอะกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ 2,500 แต่รอบนี้จะกลายเป็นรอบละ 5,000 นะ แต่เทคนิคเหมือนเดิมนะ เหมือนจากรอบที่แล้วเลย แต่ที่เพิ่มเติมก็คือว่าเงินคุณ double นั่นเอง ก่อนจะไปดูกันผมรบกวนคุณและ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 คุณด้วยนะ กดคนละหนึ่ง sub เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go เราไปดูกันเลยว่าต้องทำยังไงรอบนี้นะ คราวเนี้ยวิธีการอัพฟาร์มเงิน 5,000 ต่อรอบ heat เนี่ย คือรอบเนี้ยมันมี requirement เพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ เราไปดูกันว่าอะไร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 นะ อะไรอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามานะ นั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้นี่เอง Increase the cash earned from cop chase but reset the time between reinforcement wave ก็คือเขาจะให้เงินเราเนี่ย double เลย ถ้าเกิดว่าเราหนีตำรวจได้ในสมมติว่าหนี heat 5ได้เนี่ยมันก็รอบละ2,500ใช่ป่ะ ก็ double กลายเป็นรอบละ5,000 แต่คราวเนี้ยไอ้ส่วนเนี้ยมันมาพร้อมกับการที่คุณจะต้องอัปเกรด garage เป็นในขั้นซูเปอร์แล้วเท่านั้นนะ ย้ำนะว่าต้องอัปเกรดมาเป็นขั้นซูเปอร์ พอซูเปอร์เสร็จปั๊บเนี่ยคุณก็มาซื้อ part ในส่วนของตัวนี้ด้านหลังสุดเลยนะ Auxiliary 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 เออ Auxiliary เป็นไอตัว Getaway Driver โอเค จบเราไปดูขั้นตอนการฟาร์ม ไป let's go
Has been spotted at Southland Drive.
คราวนี้ก็มาถึงจุดขายของเราจุดเดิมนะ คราวนี้ให้คุณทำเหมือนเดิมเลย
Relax, y'all. Interceptor's here to help.
ให้คุณทำเหมือนเดิมเลยนะ เข้ามาแล้วก็มาหลบตรงนี้ เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมมาก็คือตังค์เพิ่มขึ้น 2,500 เฮ้ย
Spike strip up ahead should stop the suspect.
มีรถมีเหมือนจะมีรถติดอยู่ตรงนั้นว่ะคันหนึ่งเฮ้ย ถ้าติดนะ สวยเลย ติดปะวะ
There are, and this driver keeps getting away.
The punk just vanished somewhere.
รอแป๊บ
This is undercover. We've arrived on the scene.
รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะโชว์เงินให้ดูว่าเงินมันได้จำนวนในจำนวนเงินที่สูงขึ้นนะ แต่ความยากของการฟาร์มอันนี้ก็คือมันมาอีกแล้ว
Suspect in my eye line. Work together to take this one out.
I think we may need to bow out soon.
รอสักครู่นะ
Ahead should stop him.
Someone's gonna get an earful from Cap for that screw up.
That felon just shook us on Southland Drive.
Suspect's gotta be nearby.
วิ่งกันให้วุ่นเลยเอาเลย อ่ะสงบแล้ว คราวนี้ต่อรอบที่คุณล่อตำรวจมาได้เนี่ยยิ่งคุณล่อตำรวจมาได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยนะคุณจะได้รอบละ 5,000 เลยนะ ต่าง จากรอบที่แล้วนะ
We need to do our damn jobs right and get this asshole.
อ่ะ 5,000 เห็นไหม โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะก็สู้ๆครับทุกคนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม